สวัสดีครับเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการเปิดโลกนิทานเจ๊เจ๊เจ๊ กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับกับรายการนิทานดีๆที่จะพาน้องๆเข้าสู่โลกของนิทานแล้วก็จะทำโดย ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับ แต่ยังไงวันนี้ต้นไม่ต้องพูดเลย <laughs> แก้วรักเข้าตัวคนเดียว <laughs> อ๋อนี่น่าเกลียดเลยอ๋ออย่างนี้เลยเหรอ <laughs> แหมเผลอนิดเดียวมันใส่กันเป็นชุดใช่นะอ้าวไม่ได้เดี๋ยวค่าตัวลด อ่ะวันนี้นะครับใน รายการของเรานะครับยังคงมีนิทานดีๆอีกเหมือนเดิมนะครับจากหลายๆเทปเป็นยังไงพงหลายครั้งที่เราได้เจอกันนะครับน้องๆจะได้เห็นนิทานสนุกๆแล้วก็เสริมสร้างจินตนาการนะครับบางเรื่องเป็นไงพงเป็นไงโอ้ยการสังเกตอ่าเห็นไหมเห็นไหมบางเรื่องนะสีสันสดใสอืมโดยเฉพาะคนเล่า <laughs> นี่นอกเรื่องทุกทีเลย <laughs> ก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับบางทีก็ภาพที่ต้องการจะเน้นให้น้องเข้าใจถึงวัฒนธรรมไทยก็มี <coughs> บางเรื่องเห็นไหมโอ้โหภาพเป็นโขนเลยเป็นโขนเลย <coughs> บางเรื่องนี่รามเกียรติ์โอ้โหนี่ประทับใจหลายๆคนเลยแล้วก็รายการเรานะครับจริงๆแล้วเราอยากจะให้น้องๆนะครับดูเสร็จปั๊บ พาคุณพ่อคุณแม่มานั่งดูด้วยอ๋อแล้วคุณพ่อคุณแม่จะชอบเหรอโอ้ยนิทานเนี่ยใครก็ชอบกันแหละครับอ๋อ เออเออเอองั้นน่าจะรณรงค์เรื่องนี้นิดนึงเดี๋ยวนี้นิดนึงโอ้โห เดี๋ยวนี้เปิดรายการชอบมีอะไรมาพูดก่อนเป็นประจำ <laughs> ต้องมีการขยันครับเดี๋ยวค่าตัวลด <laughs> เอาเอายังไงอ้าวช่วงนี้น้องๆเห็นนะครับเขากำลังรณรงค์เรื่องการเมาไม่ขับอืมแล้วมันจะเกี่ยวกับน้องๆยังไงครับให้เมาไม่ขับเนี่ยน้องเขาน้องๆตัวเล็กๆเขาจะไปเมาไม่ขับยังไงอ้าวน้องๆก็แต่ช่วยพูดให้คุณพ่อคุณแม่เรานัดระวังเรื่องการเมาไม่ขับไงยังครับอ๋อ แล้วไอ้การเมาเนี่ยมันจะมีโทษภัยยังไงพงษ์อ้าว เนี่ยนะญาติของฉันนี่เห็นจะจะโอ้โหมีคนคบมีดิ <laughs> ญาติฉันเองอ๋อเป็นยังไงคุณลุงฉันน่ะชอบกินเหล้าโอ้โหไม่ค่อยดีอ่ากินเหล้าติดเหล้าเลยอืมวันก่อนได้ทำเรื่องผิดๆอีกแล้วครับน้องๆทำอะไรครับก็กินเหล้าครับแล้วจะยืนคุยกับแท็กซี่สองสามชั่วโมงคุยอยู่นั่นน่ะเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ กินเหล้าเมาแล้วไปคุยกับแท็กซี่มันมันผิดตรงไหนใช่ไหมแก้วนั่นสิเออ มันผิดตรงไหนครับกินเหล้าเมาคุยแท็กซี่สองสามชั่วโมงผิด มันจะผิดตรงไหนเอ้าก็ผิดตรงที่แท็กซี่อ่ะนั่นไม่มีคนขับไงครับ <laughs> เมาเหลือเกินคุยเป็นตุเป็นตาเลยเห็นนั่นน่ะโอ้ขาดสติอ่าโอ้โหไปคุยกับแท็กซี่แล้วไม่มีคนขับโอ้ยตายแล้วไปคุยอะไรคุยกับพวงมาลัยรถ <laughs> นะนี่คือเมาจริงๆเลย <coughs> แล้วบางทีเนี่ยโอ้พี่ต้นเห็นเนาะในข่าวในข่าวน้องเห็นไหมขับรถยนต์เอ่อขับรถยนต์ไปชนคนอื่นบางทีเราไม่เมานะครับเราขับไปดีๆนี่แหละแล้วเขามาชนเราเพราะเขากินเหล้าแล้วก็เมาแล้วขับเออเอ๊ะพูดใส่อารมณ์เหมือนเคยเจอมาก่อน เป็นเรื่องที่เป็นข่าวกันเป็นประจำนะครับน้องๆต้องระมัดระวังด้วยนะครับอาจจะบอกคุณพ่อคุณแม่เวลาถ้าเกิดเห็นญาติๆแหละอาจจะกินเหล้าเยอะไปแล้วต้องขับรถขับลาก็บอกว่าไม่ดีนะเนี่ยเห็นไหมเราก็สามารถช่วยสังคมได้ด้วยวิธีง่ายๆนะครับอืมนี่เป็นไงสาระฉันวันนี้โอ้ดีมากเลยแต่ว่ายังไม่หมดทำไมอ่ะเอ้าเพราะว่าเรายังมีนิทานดีๆมาให้น้องๆไงครับโอ้ วันนี้เรื่องอะไรครับโอ้โหวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแม่มดขี่ไม้กวาดเหาะโอ้โห เขาท่าเขาท่าเขาท่ามีแม่มดมีนางฟ้าโอ้ยเจ๋งเลยแล้วมีไก่ด้วยเดี๋ยวนั่นเกี่ยวตรงไหนอะถ้าอยากจะรู้เราไปชมกันดีกว่าครับในช่วงของ ครูแอนเล่าเรื่องกระโถนไปเลยครับนี่สนุกแน่แน่
เรื่องแม่มดน้อยกับนางฟ้าใจดี ณ ดินแดนแห่งหนึ่งที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ ภูเขาทุกลูกมีป่าไม้สีเขียวชอุ่ม ลำธารใสราวเกล็ดแก้ว มีทุ่งหญ้าเขียวขจี มวลดอกไม้หลากสีสัน และมีสัตว์ป่านานาชนิด แม่มดน้อยและนางฟ้าใจดี อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ ทั้งสองเป็นเพื่อนรักกัน พวกเธออาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆอันอบอุ่นและสะอาดสะอ้าน หลังบ้านมีสวนดอกไม้แสนสวยและผลไม้หลากชนิด ทุกๆวัน นางฟ้าจะอาศัยไม้กวาดของแม่มดน้อยเหาะไปในท้องฟ้าเพื่อคอยช่วยเหลือสัตว์ป่าและผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในป่าแห่งนี้ เช้าวันหนึ่ง ฝนตกหนัก ทำให้ผืนป่าชุ่มชื้น สัตว์ป่าต่างก็พากันยินดี ต้นไม้ดอกไม้ออกดอกบานสะพรั่ง นกน้อยร้องเพลงด้วยเสียงแจ่มใส พอแดดออกสายรุ้งแสนสวยก็เกิดขึ้นที่ปลายฟ้า แม่มดน้อยกับนางฟ้าจึงชวนกันออกมาร้องเพลงแล้วก็เต้นรำกันอย่างสนุกสนาน แต่แล้วทั้งสองก็ต้องหยุดชะงัก เพราะมองเห็นลูกเป็ดเล็กๆตัวหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ข้างลำธาร โอ้ย น่าสงสารจังเลย แม่มดน้อยกับนางฟ้าพูดขึ้นพร้อมกัน ช่วยด้วยเถอะจ้า หนูหลงทางมา ลูกเป็ดเล่าให้ทั้งสองฟังว่า ตนพลัดหลงกับแม่และพี่ๆ ขณะที่กำลังหาอาหาร เพราะกระแสน้ำในลำธารไหลเชี่ยวเหลือเกิน แม่มดน้อยกับนางฟ้าจึงพาลูกเป็ดหลงทางมารับประทานอาหาร ขนมและผลไม้จนอิ่มหนำ ก่อนที่จะออกเดินทาง จากนั้นทั้งสามเหาะไปด้วยไม้กวาดวิเศษของแม่มดน้อย โดยมีคาถาวิเศษของนางฟ้าชี้บอกทิศทาง เมื่อมาถึงบ้านของลูกเป็ด ก็พบว่าแม่และพี่ๆของลูกเป็ดก็กำลังเศร้าใจที่ตามหาลูกเป็ดน้อยไม่พบ ทั้งหมดดีใจมากที่ลูกเป็ดน้อยปลอดภัย แม่เป็ดกล่าวขอบคุณแม่มดน้อยและนางฟ้าด้วยความซาบซึ้งใจ แม่มดน้อยและนางฟ้าบอกลาครอบครัวของลูกเป็ดน้อย แล้วก็พากันขี่ไม้กวาดกลับบ้านหลังเล็กในป่าใหญ่ ตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มมืดขึ้นแล้ว ดวงดาวกระพริบพราวแสงทักทายทั้งสองด้วยความชื่นชมยินดี
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับน้องๆนิทานของเราแม่มดน้อยกับนางฟ้าใจดีโอ้โห ชอบจังเลยอ่ะอยากขี่น้อยกวาดโอ้โหนี่แก้วทุกวันนี้บินยังไม่พออีกเหรอโอ้อยากขี่น้องเหรอ โธ่อ่ะแต่ฉันก็ชอบจริงนะอืมชอบตรงไหนครับเอ้าเห็นความใจดีนะครับน้องๆในนิทานเรื่องนี้นะครับน้องๆจะเห็นเลยนะครับว่าแน่นดนั้นแน่ถึงแต่แน่นดก็แต่แน่นดน้อยใจดีอืมเพราะปกตินะครับแม่มดในนิทานที่เราเห็นเนี่ยโอ้จะเป็นแม่มดแบบใจร้ายครับคางยาวๆนะครับแล้วก็ชอบแบบผสมยาเอาไปให้คนอื่นกินแล้วก็เกิดอันตรายแต่แม่มดในเรื่องนี้เป็นแม่มดน้อยใจดีขี่ไม้กวาดเพื่อช่วยเหลือทุกคนครับอ๋อช่วยเหลือครับอ๋อครับช่วยเหลือทุกคนนะครับอืมแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งคือนางฟ้าใจดีอ๋อเรียกว่าไตไหนไตสองคนใช่ขายเต็นแท็ก ทานความดีแต่เต็นแท็กทวิน ขนาดนั้นเลย แล้วในเรื่องเห็นไหมครับจากความใจดีของแม่มดแม่มดน้อยครับกับนางฟ้านะครับก็ทำให้ช่วยเหลือลูกเป็ดได้โอ้โหเนี่ยลูกเป็ดหลงทาง น้องๆต้องระมัดระวังด้วยนะเหมือนลูกเป็ดทำไมอะเวลาไปเที่ยวที่ไหนนะครับอาจจะหลงทางได้ครับบางคนบอกเอหนูไม่ได้เหมือนลูกเป็ดนี่จะไปเดินตามป่าตามเขา
อืมใช่ใช่ใช่จะเป็นได้ไงอ่ะ
อ้าวก็น้องบางคนนะครับอาจจะไปเดินห้างอ่าอาจไปเดินตลาดใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่รู้ชำนาญเส้นทางนะครับควรจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ไว้พยายามอยู่กับท่านไว้นะครับเพราะว่าบางทีเราเดินหลงไปหลงไปเลยนะ
โอ้เหมือนนายเลยเขาไวขนาดนี้หลงละ
ดีจะแก่ขนาดนั้น
อ๋อเหรอ
แหมน้องๆอาจจะหลงทางไปเรื่อยนะครับแล้วก็อาจจะเจออุบัติเหตุหรือว่าเจออะไรที่ไม่ดีก็ได้ ดังนั้นเวลาไปไหนต้องระมัดระวังนะครับบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ
อืม
เขาท่าไหม
โอ้ยนี่คือสาระที่ดีของวันนี้เลย
อืม ยังไม่หมดนะวันนี้จริงเหรอเพราะว่าเรายังมีนิทานอีกเรื่องหนึ่งครับให้ติดตามโอ้เรื่องนี้จะยังไงโอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องไก่ เราจะตื่นเต้นได้ยังไงอ่ะอ๋ออยากจะรู้ว่าสนุกสนานขนาดไหนไปชมกันได้เลยครับในเปิดโลกนิทานช่วงที่สอง
ในช่วงที่สองเรื่องที่สองครับ <laughs> ไปดูกันเลยครับ
เรื่องไก่แดงแสนขยัน กาลครั้งหนึ่งในกระท่อมน้อยบนเนินเขาไก่แดงแสนขยันอาศัยอยู่กับเพื่อนๆจอมขี้เกียจทั้งสามมีห่านขาวช่างพูดแมวเหมียวช่างแต่งตัวและหมาโย่งขี้เซาที่เอาแต่นอนนอนแล้วก็นอนทั้งวัน ห่านขาวมีนิสัยช่างพูดเธอมักจะออกไปคุยจ้อกับเพื่อนบ้าน หรือไม่ก็ชวนหมูอ้วนและกระต่ายขนปุยมาตั้งวงพูดคุยกันที่บ้านเป็นประจำ แมวเหมียวมีนิสัยรักสวยรักงามชอบส่องกระจกแต่งตัวสวยเก๋ไม่ซ้ำชุดกันเลยแปรงขนและตะไบเล็บอยู่ตลอดทั้งวัน ส่วนหมาโย่งขี้เซาก็ได้แต่นอนอุตุอยู่บนชิงช้าตั้งแต่เช้าจนเย็น ไก่แดงจึงต้องทำงานบ้านทุกอย่างทั้งซักเสื้อผ้ากวาดบ้านถูบ้านทำอาหารและตัดหญ้าที่สนามหน้าบ้านอีกด้วย เช้าแจ่มใสวันหนึ่งไก่แดงถือตะกร้าเดินไปซื้ออาหารที่ตลาดระหว่างทางเธอพบเมล็ดข้าวสาลีตกอยู่เกลื่อนกลาดจึงเกิดความคิดจะนำไปปลูก ไก่แดงเก็บเมล็ดข้าวสาลีใส่ถุงแล้วก็รีบนำติดตัวกลับบ้าน เมื่อไก่แดงมาถึงบ้าน เธอถามเพื่อนๆว่าใครจะช่วยฉันปลูกข้าวสาลีบ้างไหมจ๊ะ ห่านขาวตอบทันทีว่าไม่ได้หรอกจ้ะ ฉันกำลังจะไปงานเลี้ยงที่บ้านกระรอกแดงพอดี แมวเหมียวก็พูดขึ้นว่าไม่ได้หรอกจ้ะ ฉันมีนัดกับช่างตัดเสื้อ ยังไม่ทันที่ไก่แดงจะถามเจ้าหมาโย่ง หมาโย่งก็ทำตาปรือพูดว่าไม่ได้หรอกจ้า ฉันง่วง ฉันง่วงเหลือเกิน คงจะช่วยเธอไม่ไหวหรอก ไม่มีใครช่วยไก่แดง ไก่แดงจึงต้องปลูกข้าวสาลีเพียงคนเดียว ไก่แดงถางหญ้า ขุดดินที่ชายทุ่ง ใกล้ๆกับกระท่อม แล้วก็หว่านเมล็ดข้าวสาลี เรียงเป็นแถวสวยงามบนดินร่วนซุย ไก่แดงเฝ้าดูแลรดน้ำทุกเช้าค่ำ ไม่นานเมล็ดข้าวก็เติบโตขึ้นเป็นต้นกล้าสีเขียวสวยงาม ไก่แดงดีใจรีบวิ่งไปตามเพื่อนๆมาดูแปลงข้าวสาลี นี่นี่นี่พวกเธอดูสิ ต้นข้าวสาลีของฉันน่ะโตเร็วจริงๆ แล้วใครจะช่วยฉันรดน้ำพรวนดินบ้างไหมล่ะจ๊ะ ห่านขาวรีบบอกว่าไม่ได้หรอกจ้ะ ฉันมีธุระ แมวพูดว่าไม่ได้หรอกจ้ะ ฉันน่ะตะไบเล็บยังไม่เสร็จเลย ส่วนหมาโย่งก็รีบตอบว่าไม่ได้หรอกจ้ะ ฉันปวดขา เมื่อไม่มีใครช่วย ไก่แดงจึงต้องทำงานเพียงคนเดียว หลายเดือนผ่านไป ไก่แดงแสนขยันอดทนดูแลแปลงข้าวสาลีด้วยความสุข หมั่นรดน้ำพรวนดินและถอนต้นหญ้าอยู่เสมอ จนกระทั่งถึงฤดูเก็บเกี่ยว ไก่แดงก็รีบมาถามเพื่อนทั้งสามว่าใครจะช่วยเกี่ยวข้าวและข้าวสาลีบ้างจ๊ะ ห่านตอบว่าไม่ได้หรอกจ้า ฉันมีงานยุ่งมากเลยล่ะ แมวก็บอกว่าไม่ได้หรอกจ้ะ ฉันกลัวชุดสวยๆของฉันน่ะจะสกปรกเลอะเทอะ หมาขี้เศร้างัวเงียตอบว่าไม่ได้หรอก ฉันง่วงมาก ขอนอนพักผ่อนก่อนนะ ไก่แดงจึงต้องเกี่ยวข้าวและนวดข้าวเพียงคนเดียว เหมือนเดิมเลยล่ะค่ะ ไก่แดงใช้เคียวเกี่ยวต้นข้าว แล้วนำมานวดจนได้ข้าวสาลีกองโต ไก่แดงตักข้าวสาลีใส่กระสอบ จากนั้นก็ยกใส่รถเข็นไปอวดเพื่อนๆด้วยความภาคภูมิใจ นี่ไงล่ะ ข้าวสาลีที่ฉันกำลังจะเอาไปที่โรงโม่แป้ง ใครอยากจะช่วยฉันบ้างไหมล่ะ ห่านตอบว่าไม่ได้หรอกจ้ะ ฉันมีนัดกับแม่เป็ด แมวบอกว่าไม่ได้หรอกจ้ะ ฉันยังแต่งตัวไม่เสร็จเลย หมาโย่งก็พูดขึ้นว่าไม่ได้หรอกจ้ะ เพราะว่าฉันยังรู้สึกเพลียๆอยู่เลย ไก่แดงจึงต้องเข็นข้าวไปที่โรงโม่แป้งคนเดียว ลุงหมีเจ้าของโรงโม่แป้งใจดี จัดแจงนำข้าวเปลือกเข้าเครื่องสีข้าว และโม่จนได้แป้งสาลีถังโตพอใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว ไก่แดงก็รีบนำกลับบ้านไป เช้าวันใหม่ ไก่แดงตื่นนอนด้วยความสดชื่น เธอคิดจะเอาแป้งสาลีมาทำขนมพายแสนอร่อย จึงไปปลุกเพื่อนทั้งสาม นี่นี่พวกเธอมาช่วยฉันอบขนมกันเถอะ ห่านขาวงัวเงียตอบว่า ไม่ได้หรอกจ้าฉันยังนอนไม่เต็มอิ่มเลย แมวเหมียวก็พูดขึ้นด้วยเสียงอู้อี้ว่า ไม่ไหวหรอกจ้าเธอไปชวนเจ้าโย่งดูสิ ไก่แดงสะกิดหมาโย่งที่กำลังนอนกรนครอกฟี่อยู่ หมาโย่งก็พูดไปหาวไปว่า ไม่ได้หรอกจ้าฉันน่ะกำลังฝันดีทีเดียวล่ะ เมื่อไม่มีใครมาช่วย ไก่แดงจึงต้องทำขนมเพียงคนเดียว ไก่แดงเข้าครัวเตรียมน้ำตาล นมสด เนย เกลือป่น และไข่ ไก่แดงเทแป้งสาลีและน้ำลงในชามใบใหญ่ ใส่นมสด ไข่ เนย น้ำตาลและเกลือป่นลงไป จากนั้นก็คนให้เข้ากัน แล้วใช้ไม้นวดแป้ง นวดจนได้แป้งสีเหลืองนวลเนื้อนุ่ม เสร็จแล้วก็เทแป้งใส่กระทะ และยกเข้าเตาอบ ไม่นาน ขนมพายก็สุก ส่งกลิ่นหอมอบอวน จนทำให้ห่านขาว แมวเหมียวและหมาโย่งตื่นขึ้นมาทันที ไก่แดงยกกระทะขนมพายหอมกรุ่นออกจากเตาอบ และถามเพื่อนๆว่า ใครจะช่วยฉันกินขนมพายแสนอร่อยบ้างไหมจ๊ะ ห่านขาวแย้มตอบทันทีว่าฉันจ้าฉันจ้าแมวเหมียวก็ยื่นหน้ามาบอกว่า ฉันด้วย หมาโย่งน้ำลายไหลและล่ำละลักตอบว่า ฉันด้วยจ้า ไก่แดงบอกเพื่อนๆว่า ฉันขุดดิน ปลูกข้าว รดน้ำ พรวนดิน เกี่ยวข้าว แล้วก็ไปโรงโม่แป้ง และแถมยังอบขนมเพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นตอนนี้ฉันก็ควรจะกินขนมพายคนเดียวเหมือนกัน พูดจบ ไก่แดงก็บรรจงหั่นขนมพายกิน ชิ้นแล้วชิ้นเล่ายังอร็ดอร่อย ปล่อยให้เพื่อนทั้งสามมองตาละห้อยด้วยความอยากกิน และก็เสียดายจริงๆที่ไม่เคยช่วยไก่แดงเลย
อืมโอ้อะไร จิตใจงดงามเนอะอืมจิตใจงดงามอืมอยากเป็นเหมือนเขาใช่ไหมเนี่ยอยากเป็นเหมือนแม่ไก่แดงใช่ไหม <laughs> ใช่เลยอยากเป็นเหมือนไก่แดง เห็นไหมครับน้องๆในนิทานเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องไก่แดงแสนขยันเป็นแม่ไก่เล็กๆครับที่ไปเก็บข้าวสาลีได้ แต่ว่าในเรื่องน้องเห็นไหมครับว่าเพื่อนๆนะครับโอ้โหแทนที่จะช่วยไก่แดงนะครับในการที่จะไปช่วยพ่อปลูกข้าวสาลีหรือว่าชวนทำขนมก็น่าจะช่วยเหลือกันแต่ทุกคนไม่ช่วยเหลือกันเลยโอ้ใช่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 แล้วพอถึงเวลานะครับแหมพอเขาทำเป็นขนมขึ้นมาไปขอเขากินเฉยเลย
จริงเลยเนาะเออเหมือนใครไม่รู้ให้เราสองคนคุยกันอยู่เนี่ยตัวเองไม่ทันอะไรเลย
ว่าใคร <laughs> ไปอามเขา การทำงานนะครับน้องๆครับจะต้องช่วยเหลือกันนะครับเหมือนไก่แดงเห็นไหมครับอันที่เขาเก็บข้าวสาลีมาปั๊บนี่เราก็ต้องถ้าเราทุกคนช่วยกันนะครับก็จะทำให้ได้ข้าวสาลีเยอะขึ้นได้กินอาหารร่วมกันนะครับเพื่อนๆก็จะรักเราด้วยถ้าเรารู้จักช่วยเหลือกันแบบ ในกรณีของไก่แดง แต่เพื่อนๆในเรื่องของไก่แดงนะไม่ค่อยไม่ค่อยน่ารักเลยแทนที่จะช่วยกันเนาะ น้องๆก็ต้องระมัดระวังนะครับเวลาทำงานเวลาอาจารย์ให้งานมาหรือว่าทำงานร่วมกันนะครับน้องๆควรที่จะช่วยเหลือกันช่วยเหลือเพื่อนให้งานผ่านพ้นไปด้วยดีครับและสุดท้ายนะครับเพื่อนๆก็จะรักกันแล้วงานก็จะสำเร็จโอ้นี่ก็ดีนะ เป็นยังไงนี่เห็นไหมสาระมากมายเลยในนิทาน
อ๋อนิทานนี่เราลองได้หลายมุมนะต้นนะ
ใช่เลยครับเพราะว่าในนิทานเรื่องนึงเนี่ยเสริมจินตนาการและให้เรามองได้หลายๆมุมครับทำให้เราเราเนี่ยเป็นการฝึกสมองให้มองได้หลายมุมคิดแตกต่างกันไปอืม
เอ้าแล้วเดี๋ยว จะมีอะไรต่อนะ
เอ้ายังมีแน่นอนครับมีสาระดีๆกันเหมือนเดิมครับในช่วงของของฝากจากนิทานครับ
งั้นไปชมกันเลยครับ
ไปชมกันเลยจ้า
รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสา หากตั้งใจใฝ่ดีจะพบกับความสุขความเจริญ ถ้าใฝ่ชั่ว ก็จะได้รับความลำบาก จั่วมีน้ำหนักเบากว่าเสามากการหามจั่วจึงเบาและง่ายกว่าการหามเสา มักนำมาใช้เปรียบกับการกระทำ ถ้าทำดีก็เหมือนการหามจั่วซึ่งเบาสบาย หมายถึงความสุขความเจริญ แต่รักชั่วหรือการกระทำที่ไม่ดีย่อมได้รับความลำบากเหมือนการหามเสาที่หนัก
โอ้ยเป็นยังไงสาระของเราโอ้ย
ยังสนุกเหมือนเดิมและมีสาระเหมือนเดิมนะครับและตอนนี้เต้นเต้นเต้น
ช่วงที่ชี้สนหง
ชอบ
น่าถึงแล้วครับน้องๆครับ <laughs> ช่วงอะไรครับ
แจกนิทานครับ
<laughs> ชอบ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 หน้าตาเจ้าเล่ห์
<laughs> ชอบจริง
<laughs> ชอบเพราะอะไรครับ
ๆจะได้แจกซีไงครับแจกหนังสือให้กับน้องๆนะครับ
อื มีน้องๆหลายๆคนนะครับบอกว่าอยากจะได้นิทานของเราจังเลย ใครนะดอกนาย เอ้าเดินเดินไปนี่เด็กก็แบบอยากได้นิทานเขามาบอกเหมือนกัน อ๋อจริงเหรอ เออ เราก็ต้องย้ำนิดหนึ่งครับว่าวิธีการร่วมสนุกง่ายๆครับน้องๆครับ เพียงแค่เขียนจดหมายมา อืม เขียนจดหมายมาหาเรานะครับมาเล่าเรื่องอะไรก็ได้ครับที่สนุกสนานนะครับอาจจะเป็นการทำความดีเห็นไหมหรือว่าเล่านิทานสนุกๆก็ได้นะครับและ จดหมายฉบับไหนที่เราประทับใจ
โอ้ยตระติดตระทัดใจ
เราก็จะมอบกันไปครับเป็นนิทานเรื่องนี้นั่นเองครับสำหรับวันนี้นี่ครับ แม่ไก่ไปเดินเล่นนะครับ
โอ้ยแก้วแก้วน้องไม่เห็นแล้วเนี่ย อ๋อได้แค่นี้เหรอแก้ว
แม่ไก่ไปเดินเล่นนะครับนี่เป็นไงเป็นไงสวยไหมครับหน้าปกสุดสวยนะครับ
แต่เรื่องเกี่ยวกับอะไรต้น
อ้าวเป็นเรื่องแม่ไก่ไง
โอ้เหมือนไก่แดงแสนขยันนะตา
โอ้โหนี่ขยันกว่าครับขยันออกไปข้างนอกผจญภัยตื่นเต้นสนุกสนานโอ้โห น่าอ่านมาก
อ๋อเหรอ
หนังสือเล่มนี้นะครับก็เป็นหนังสือที่จะเสริมสร้างประสบการณ์ให้น้องนะครับได้เรียนรู้นะครับนี่เห็นนะภาพสีสวยสดมากเลย
แล้วใครเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่นอดให้กับเราล่ะครับ
อ้าวก็เป็นสำนักพิมพ์แพรวเพื่อนเด็กครับในเครืออมรินทร์ปรินติ้งนั่นเองนะครับแหมต้องขอขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับที่นอดหนังสือดีๆให้กับเรานะครับเด็กๆจะได้เอาไปอ่านที่ด้านกันและที่สำคัญแจกเยอะๆนะครับสักสิบเล่มนะครับ
โอ้จะเอาไปให้น้อง
ขอเองนั่งนะครับ <laughs> หนังสือดีจัง
อ่ะน้องๆอย่าลืมนะครับอ้าวเขียนที่อยู่เอ้ย
เขียนจดหมาย
อ๋อเขียนจดหมาย
ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ครับ
นี่ที่อยู่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ
อืม
อ่ะวันนี้คงจะต้องลากันไปแล้วล่ะครับ
โอ้เหรอโอ้ยังอยากฟังนิทานต่อเลย
อยากจะฟังอีก
อ่ะ
งั้นเอาต่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยวน้องก็จะได้ได้อ่านหนังสือกันนั่งไง
อ๋อแบ่งเวลากันบ้าง
อ่ะ
อ่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับกับรายการ
เปิดโลกนิทาน
ลาไปแล้วครับ
สวัสดีจ้าเย่เย่ลาได้แล้วลาได้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
มีแดนห่างไกลไกลนักแต่มีคนพักอาศัยบางคนที่เคยไป ยังติดใจนักหนา มีชาวบ้านชาวนา กินอยู่มานมนาน มีทุ่งนาป่าเขียวสดงามมีน้ำใสเย็นอยู่ในลำธารผู้คนเลยชื่นบาน ไม่มีใครร้าวราน หมู่บ้านในนิทาน สุขสันต์ตลอดมา ไม่มีแสงสีหล่อใจไม่มีรถขวักไขว่ล้นถนนไม่มีคนหลอกลวงคน มีแต่คนจริงใจ มีก็แบ่งกันไป มีอะไรก็